นะสวัสดีชีวิตรัฐพี่น้องป้องไปสุภูสุคน
สวี ครับวันนี้เรา
บรรยากาศหมองเก้าบ่อหอยแครง
ที่เดิมหอยแครง
ที่เดิม นัดเจ้าของบอกกันไว้เนาะว่าเขาจะมา
ปุ่นมาแล้วมาแล้วปุ่นขับไปแปลงแปลงมาแล้วขับรถมา
ทำการ ลุย จับหอยแครงแล้วก็มาทำกินกันสดๆ
นี่ ครับ
แต่ว่าจะได้กินวันละหอนตอนนี้
อันนี้เพิ่งมาถึงบ่
เพิ่งมาถึงครับ
โอ้ยผมลงไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเบิ่งเปียกไปเลยเนี่ย
โอ้ไปทดสอบว่าล่ะ
โอ้ย
คือสิไว้ลงแล้วคือสิเป็นกำลังใจให้คือเรา
<laughs> อย่ามาอย่ามา โอ้ไปเลยเดี๋ยว
มาเบิ่งกันว่า
ในเซียนเจ้า
เสียอยู่ข้างหลังเซียนต๊อก
โอ้โหเซเว่นตาดำพอมันจะชื่อ
เราจะมาทำการจับหอยแครง
มาแล้วพี่เก่งมาแล้ว
นี่ครับเจ้าของบ่อแล้วครับ
นี่พี่เก่งครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ผมลงฝั่งนี้ครับพี่เก่ง
เจ้าของบ่อเพิ่นครับผมอนุญาตแล้วให้เราไปดูการจับหอยแครง
เมื่อกี้ผมไปกู้ปูกับแกมาแล้ว
ไปสะ โอ้เขาใส่ปูน้ำบ่
แมนครับ
เราก็จะเอาปูไปกินอีกเนาะ
แมนผมบอกแกไว้แล้ว โอเค
เฮ้ย
สัมผัสมือเลยครับ
สดๆเนาะ
สดๆครับ ผมจองแกไว้แล้วเมื่อกี้ได้มา3 ตัว
แต่ว่ามองอยู่ห้องนี้ตี
<laughs> หรือเราจะไปตรงกระต๊อบแกได้ แต่ว่าเราต้องเดินไปไกลไงประเด็น
เอามาละ
เอา
หาเบิ่งหาเบิ่ง
เจอหอยนะ
อืม
ลงมาลงมา
กี่ต้มเครื่องแข้งมัน
ลงมาที่เรา เดินเมื่อจะแตกยัง
โอ้มันคือเราโอ้สีต้ม
เพียงคอยังไง
เพียงข้อเลยสีต้ม
เชิญแล้ว ไม่หวานคือ
โอ้หอยมันอยู่แนวนี่ อ่ะย่างไปเหยียบหูเลย
ตรงนี้ดินแข็งแล้ว
นอนแล้ว
ถัดไปนะมันเป็นร่องเลยนะ
จับ
เอาไซส์ประมาณ แบบเท่าไหร่ครับไซส์มันแค่นี้เหรอ
ไม่เอา
เอาใหญ่สุดอะ
ใหญ่สุดเลย
เอาใหญ่ที่สุดที่หาได้
ลองดู
อ๋อ
อันนี้ได้กี่โลแล้วครับพี่
อ๋อก็คือถ้าเดินเหยียบก็คือหอยจมมันขึ้นไม่ได้
ใช่
อ๋อต้องคานเรา
ต้องถัดไปเอาหน้าแข้งถัดไปหัวเข่าถัดไปเรื่อย
อ๋อ
ถ้าเหยียบมันจะจมลงแล้ว
วันนี้เขาสั่งกี่โลครับวันนี้
โอ้นี่หอยหน่อย
ที่นี่ฟาร์มนี้เขาทำตามออเดอร์
อันนี้ตัวหน่อย
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเหยียบลงไปเลยอ่ะ เนี่ยหอยเล็กเนี่ยมันจะจมลงไปแล้วมันจะขึ้นมาไม่ได้
ขึ้นบ่ได้
ครับ
มันจะตายถ้าเป็นหอยใหญ่มันยังพอขึ้นได้
ดู
ครับ
มาคัดไซส์ก่อน
คัดไซส์ก่อน
มาคัดไซส์ก่อนให้ก็ดูนะเด็กเขาไม่เอา
อันนี้ไม่เอา
เราไม่รู้นะ
เราไม่รู้ต้องดู
ว่า
นี่ต้องดู
พี่เขาเอาไซส์ไหน
ชอบมีตัวอยู่ตลาดเนาะ
เอาใหญ่สุดที่หาได้
ใหญ่สุดได้กันได้อย่างนั้นได้
สุดที่หาได้
ไซส์ 70
นี่ครับแบบนี้
นี่
อ๋อ
พอหอยเล็กแล้วปล่อยตามตูดไปเลยปล่อยเลยปล่อยข้างหลัง
อันนี้เล็กไหมพี่แบบนี้
อ๋อ กวักลบลังไปเลยหอยหน่อย
อย่างเงี้ยไซส์นี้ไม่เอาเลย
ไซส์เดียวกันกับผม
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ไม่เอาเลย
เยอะได้หมดบายมึง
เราก็จะ ทำเป็นพิธีนะให้เพราะเราไม่รู้จักไซส์มัน
ใช่
เราก็จะไปรอ
เดี๋ยวไปรอกินอย่างเดียว
เราก็จะไปรอ
นี่
โอ้ โอ้นึกว่าหอย
พอดีเราขึ้นฝั่งนี้เลยเนาะ
หวานดีๆนะระวังไปเจอปู
นะครับ
อ้าว
เจอปู
โอ้หนีบมืออีก
เดี๋ยวมันมีตัวในมืออีก
รีบชักให้ไวเลยนะ
ใช่ไหม หนีบมือใช่ไหมปูไอปูตัวดำใช่ไหมครับ
นี่สิ
ได้เลือดได้ใช่ไหม
ตัวใหญ่
โอ้แน่ๆนะ เลือดไม่ออกกับมันจุกอย่างนั้นนะ
เออ
โอ้โห
ถ้าจับไม่เป็นนะรีบชักมือเลยนะ อย่าไปจับมันเด็ดขาด
โอ้
ใหญ่เลยเว้ยหอยใหญ่
ไปเจอพวกปูไข่จะทะลุเลยนะ
หอยใหญ่หอยใหญ่
อืม
ไซส์นี้ใช้ได้
อู้ อันนี้อยู่
ถ้าคนเขาจับเป็นเขาก็เจอตัวเขากดเลย
มันอยู่น้ำก่อยด้วยเหรอครับนี่หอยแบบเนี้ย
น้ำเค็ม
มันน้ำเค็มไม่ใช่เหรอ ผมเคยไปเก็บอยู่บางแสนอยู่ในหอย
หอยตลับ
หอยตลับอร่อย เอามาผัดนี่
โอ้
มันเน่าแล้วขาวๆนะ
นี่ขาในเน่าแล้วมั้งเนี่ย น่าใช่
กระปูกระปู เป็นขาเลย
เนี่ย
อะไรปู
ปู
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เป็นขาเลยเนี่ย
จับดิ จับมันมาดิ
ปูม้าเปล่า
เออน่าจะประมาณปูม้า
จับมันมาสิ
ปูม้าจับได้
ความรู้สึก
ถ้าปูม้าไม่หนีเท่าไหร่อ่ะ
จับมา
แต่ถ้ามันไม่ใช่ปูม้านะครับ
ก็ให้ผมดูจะได้รู้
เรียบร้อยเลย
อันนี้ปลาหมอข้างลำมันกินไหมครับหอยเนี่ย
ตัวเล็กก็กินเลย
ตัวเล็กกินตัวเล็กที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ
อ่าโอ้โหกินกั้นหอยเลย
โอ
กินลูกมันนะกิน
ไอ้นี่มันกินไม่ได้แล้วมันจะกินเล็กกว่านี้อีกหน่อย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย งมหอย เคยแต่งมหอยกาบ
มันจะอยู่กันเป็นกลุ่มใช่ไหม
นี่ หอยใหญ่
รู้จะมันลูกใหญ่แท้
ข่อยมักหอยใหญ่ เป็นแต่เสียบไว้ซ้ำนี่เนาะ กำลังพอดี
โอ้ไม่เอา เอารุ่นนี้
เอาหลุดใหญ่
นี่ก็
นั่นแหละใช้ได้หมดเลย
ได้
นี่หอยอะไรหอยลาย
น่ะหอยเนี่ยหอยตัวดีอะกินหอยแครงอีกทีนึง
นี่
ฮะ
หอยกินหอยอ่ะ
นั่นแหละ แม่
ใส่มาเบิ่งเบิ่ง
มาดูสิ
ตะกาย
เรียกหอยตะกายหอยกระสือเนี่ย
ตายแล้วมั้ง
หอยกระสือ
อันนั้นตายแล้ว
หอยกระสือ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
อ๋อ
ปลาหมอ
มันสีลายๆแนวนี้
เจอปลาหมอคางดำเรียบร้อย
ไปใส่ระบาดนี่
นี่ไอตัวที่ยังไม่ตายจะเป็นอย่างนี้ปากจะเหลืองอย่างนี้
กินหอยอีกที
อ๋อ
เนี่ยกินหอยแครงหมดอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้
เนี่ย
ใช้ได้นะ
ใส่ลองเอามาเบิ่งไกลๆมั้งครับ
ศัตรูมันเยอะนะ
เขาเรียกหอยกระสือเนาะ
มัน
โอ้ย
หอยกระสือ หอยตะกายหอยกระสือ
อันนี้ ไอตัวนี้จะกินลูกหอยแครงอีกทีนึงเนี่ย
เดี๋ยวบ่ายผมก็จะไม่
ไม่ได้กินลูกกินตัวใหญ่เลยแหละ
ฮะ
ฮะ
ตัวใหญ่ๆหอยบงหอยโบ้งกินหมดเนี่ย
มันดูดกินเหรอ
เอาอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วมันจะอ้าปากอมไปทั้งตัวเลย
อันนี้คือยังไม่โตใช่ไหมครับ
ยัง
อ๋อจะมีตัวใหญ่กว่านี้
อ๋อแสดงว่าตัวใหญ่ต้อง
ศัตรูของหอยแครงก็คือหอย เนี่ยเพิ่งรู้นะครับว่า ศัตรูของหอยแครง นอกจากปลาหมอคางดำแล้ว
เนี่ย
ยังจะเป็นหอยอีก
มันอมเข้าไปเสร็จปุ๊บนะมันจะเจาะตรงเนี้ยเจาะตรงตูดเนี่ยเป็นรูเล็กๆอ่ะเจาะเข้าไปกินเนื้อ
เออ
อ๋อแล้วก็ดูด
อ๋อ
อ่าใช่
โอ้ดูดกิน
เจาะก้นแล้วก็ดูด
ใช่
จะพ่นลายอันนี้มันกินได้ไหมครับเนี่ย
ได้อร่อยด้วยเหมือนกับหอยหวานน่ะ
ได้
อ่า
เฮ้ยต้องลองแล้ว
ไม่มีตัวนี่
เคยซื้อหอยหวานตามตลาดกินไหม
เคย
นั่นน่ะคล้ายกันเหมือนกัน
โอ้
หอยหวานนี่แพงนะ
แพง
แมน
อร่อย พี่เก่งแต่ก่อนนี้ตัวใหญ่ใหญ่ๆเอาไปแก้มเหล้ากันประจำ
น่าจะ
เฮ้ยเอาเราไม่นะสัว จะเลี้ยวเราอยากกินเหล้าแล้ว
นี่บิ๊กเลยครับพี่น้องเนาะ
โอ้
โอ้
พี่ปุ๊
ใส่นี่โล180หน้าบอก
เราชวนกันมาหาหอยไม่ใช่เหรอเหมือนมีคนมาแช่น้ำอาบแดดอยู่
นี่ นี่คอนเทนต์ตัวนี้ใหญ่ๆนี่
โอ้
โอ้ย
มาดูดิ
พระเจ้า
โอ้แม่เจ้าโว้ยหุ่นนะ
ไหน โอ้
โอ้ใหญ่ชิบโป่งเลย
ยอันนี้กี่ปีครับเนี่ย
อืม
นี่เป็นคู่กันเนี่ย
เนื้อหอยค้างปี
ค้างเอาหอยค้างปี
ระวังคู่กัน
อ๋อ
หอยที่เหลือจากการเก็บรอบที่แล้ว
โอ้แสดงว่าแถวขอบที่มันลึกนี่มันจะบ่ค่อยมีหอย
มันไปอยู่
มันบ่อยู่ โอ้ย
เพราะว่า ผมเมื่อยมือแล้ว เดี๋ยวรอตอนขึ้นฝั่งแล้วกันทุกคน
ปูดูปู
เมื่อยมือแล้ว
ดูยังไงวะเนี่ย
น้ำยังมา
นี่ไงดูปูนี่ไง
ต้องแช่น้ำก่อน
เย็นดีเลยนะ
ระวังให้ตัวพุ่งออกมาแล้วกัน
ฮะอะไรนะ
มีสัตว์ประหลาด มีสัตว์ประหลาดตัวใหม่มาเลย
น้ำกับว่ายานนะแต่พุ่งออกมาปะนะ ชีหายแล้ววิ่งก็ยากด้วย
เจอแล้วครับ หอยแมงภู่เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกหอยอะไรนะ
หอย
หอยนางรม
นางรม ว้าเจ้าเจ้าเจ้า
นี่
ไปแล้ว
แมวแล้วโบนาแล้วทางอ่ะบอก
เนี่ยหอยสังเนี่ย
ไหนฮะ
แบบเนี้ย
เนี่ยอุ้ย มาดูดิ
อร่อย
เนี่ยแบบเนี้ยตัวแบบเนี้ย
ทำไมเราไม่เจอวะ อู้
อย่าไปโชว์นะโชว์หน้าร้าน
นี่ยังปิ้งหมดเนี่ยอย่าว่าดิ
มึง
นี่
โอ้อันนี้กิน เดี๋ยวขึ้นไปย่างกิน
ตัวใหญ่ด้วย
ได้ปลาไปแช่ยัง
กินได้ครับ
หอยสัง
หอยสังให้เรา
ให้ต้องเยอะ
เห็นแต่อยู่ในหนัง
หมดนะ
รออยู่แล้วเสียงน้ำปั๊บ ก้มไปดูที่
มาเลยเลย
โอ้โหลิ้นที่ปากแดงเลยมึง
ได้
อย่ากลัวนะ
ฮะ
ดอกไม้น้ำ
ทหารผ่านก็มาครับ ระเบิดระเบิดมอบมอบ หอยสัง
หอยสังครั้งแรกเลย
อย่าง
โอ้หอยตลับ อันนี้สิหอยที่ว่ามันกินอันหอยแครง
เขาเอิ่นหอยยังก่อนล่ะ
จำไม่ได้
หอยกระสือ
หอยกระสือ นี่คือหอยกระสือ ตัวแค่นี้
มันสิหลาย
ตัวแค่นี้กินหอยแครงเป็นตัว ตัวใหญ่ตัวน้อยกินเบิด เรียกหอยกระสือ ดูดกิน
มันเราว่ามันจะมีเข็มแทงก้นเข้าไปแล้วก็ดูด
โอ้มีน้ำมีพุ่ง มีพุ่งมีพุ่ง
สดๆเลย
นั่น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 นี่
นี่
นั่น
นั่นเด้
โอ้ขี้ตุ่ม กินนี่ก่อน
บ่เป็นหยังเขาก็ลูบๆออกเอา มาแล้ว
แค่นี้คิด5 โลพอที่เหลือไม่เอาแล้ว
หอยสัง กินไหม
หอยอะไรหอยสัง
หอยสัง
สังมันต้องอะไรออกไหมครับ
อ่ะพริกนะพริกตรงนี้ กรีดตรงนี้ออกหน่อย
อ๋อครับมัน
กรีดแล้วมันจะมีเส้นแดงๆอยู่
โอ้ กินเนี่ย
มันจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งอ่ะ
เอาสุดท้ายแล้ว
เส้นนิดเดียวอ่ะเส้นแดงๆเนี่ยแต่กินไปไม่เป็นไรหรอกเออนั่นนั่นนั่น
เนี่ย
อ๋อ หำมัน
อ้าวมันหดไปไหนแล้วอ่ะ
หายแล้ว
มันต้องมีเส้น
กินแล้วมันจะเป็นไง
ไม่เป็นไรหรอก
เอาออกมันยังสิเสียบ
แต่มันจะออก ผมนิดนึงอ่ะเนี่ย
อ๋อติด
นิด
ผม
มา
มาเอาโลด
ปูอยู่ก็มั่งครับ
ว่าสูบีดอกเนาะ
หอยสัง
ลงท้อง
ปูจะมา เป็นไงวะน่ะ
หวาน
หวานไหม
อืม
เนาะ
หวานเจี๊ยบ
ดีนะ
อืม
หวานเปล่า
หวานอีก
เอาเนี่ยหาไม่เกี่ยวนะ
อันนี้คือปูที่ผมไปหามาเมื่อเช้าไปหากับพี่เก่งมา
เอาอีกเลย
พี่เก่งดักไว้
แต่ไม่กินนี่ บอกคำเดียวเลยว่า
สุดยอด
สุดยอด
มันอะไรจบหรือยัง
อุ้ย
ติดใจอุ้ยบ่ออกตัวนี้น่าจะแห้งอ่ะ
มา
เลือก
มาดูมา
กระเด็น
มันตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วมันตายแล้ว
บอกว่าดึก
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ ดีนะเขาข่าอยู่สองมือนี่
อุ้ยเตา
มันหันมันขมอยู่นะครับ
ไม่เดี๋ยว
เอาเป็นเส้นขมเหรอ
เออเป็นแหน่อีดีนี่เด่นนี่คุยมันยังวะ
นี่เหรอ
แม่นนี่ละ
อ๋อนี่ไง
หำหอย
นี่ไง
แค่นั้นเหรอ
เออนี่ละ
เส้นเมาบ่
กระติงมัน
มา
มากินอีก
ลุงท้อง
เอออย่ามาเอาไม่ได้นะครับ
โอ้ยอยากกินน้ำกระบอกด้วยตอดเขาตอดเขานะ
กินน้ำแน่มากัน
เออโอ้ย
เออคือหวานตายแต่
แสบบ่แสบบ่ยุดสูดเขาเรื่อยๆนี่
มาส่วนจึงเทื่อเว้ย
เออคนเฮา
คือยังรสชาติคือยังหอยหวาน
แม่นครับหอยตลับ
นี่คือหอยสังนะครับการกินหอยสังครั้งแรกบ่แม่นสังทองสีใสนะครับและนี่คือสังทะเล
เอาดีๆ
สังนี้อาจจะสังว่าน
นี่คือหอยกระสือ
จะว่ามีหอยกระสือป่ะเนี่ย
แม่น
หอยจะกินหอยแครง
ศัตรูหอยแครง
ไหนของผมไม่ออกพี่
ดึง ดึงเลยมันเหนียว ดึงอีก ปึ๊บ
มาแล้วครับตอนนี้ ได้มาแล้วเราจะเอาอะไรออกนะพี่ไส้ขี้เหรอ
ใส่ขี้มันจะมีคุยมันอยู่ บีบี
เห็นปะ
เขาเรียกกระจูมัน
มีไข่นะวะ
ไม่ขี้อ่ะนี่
มันกินได้เลยไหมเนี่ยกินได้เลยก็ได้มั้ง
นี่ อันนี้หอยกระสือนะครับ
หอยกระสือ
ศัตรูหอยแครง
ศัตรูหอยแครงเราจะกินมันรสชาติอะไรสิ
อ่ะ
มันหน่อยบรูนะ
แซ่บบ่
เอากินหอยสังกันดีกว่า
หอยหวาน
หอยกระสือ
มุมดิ
ไปงม
แซ่บไปตาย
คนเอาชิมมังกรขั้นบ่ติดใจก็สิบ่ไปงมมาให้
งมมาเลยครับ
งมมาเลยครับตอนนี้ ติดใจแล้ว
อ่ะระวังรอ
แล้วหอยอะไรครับที่มันเป็นก้อนๆกันนี่ หอยกระพังกินได้ไหมครับ ได้เหมือนกันนะ อ๋อแต่
เนื้อมันจะออกเหลืองๆคล้ายๆเนื้อไข่
ครับ แต่นี่มันตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
อ๋อ
ไอ้ที่เป็น ผุดขึ้นมาเนี่ย
เนี่ย
ตามที่มันอยู่ใต้ล่าง
เนี่ย เนี่ยดูยังไงครับ
มือจกลงไปเลย
เนี่ย ไม่เจอ
ต้องฟานไปดีๆฟานไปทั่วๆนั่นแหละ
อันนี้ อ๋อ
ที่เราเนี่ยเราจะตัก
อืม
นี่
ลงถาดไง เอาถ้วยตัก
ตายไปเลย
สดๆจากบ่อเลยนะครับ
แล้วตัว
เอาละครับย่างหอยนะตอนนี้เชฟปุ๊กของเรา ครับจากจะลวกหอยแล้วก็ ย่างหอย
นะครับเดี๋ยวมาแล้วครับผม
แจ่วมาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้ว
เชฟปุ๊กของเราเฮ้ย
อู้หวานหวาน
ลงทางหน่อยลงทางหน่อยครับร้อนครับ
แหมาแล้วเฮ้ย
หอยมาแล้ว จะได้สู้ยืนตรงเดียวกันต้องสวิตกันอยู่
มันเหนียวเนาะมองหัน
ทุกคน
แม่นครับเอาขึ้นบ่ทัน
นอกไปแกงแล้ว
เอาลบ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 
ลบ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหอยมาแล้วหอยมาแล้ว
ไม่ไรเรา
นี่นะครับหอยแครงที่เรากำลังกินอยู่นะครับ
ซื้อมาเยอะเดี๋ยวเราก็ลวกอีกเราทดสอบก่อน
ทดสอบระบบก่อนนะครับ
รอน้ำแข็งก่อนนะ
พี่พวก
นี่ขยาวเนี่ยไปเลย
หอยสังมาแล้วคำใส
โอ้ของเสียบ พี่ อันนี้เสียบพี่ดีเลยเนี่ย
ทำไมมันเยอะจังเนี่ย
ต้องลองเบื้องอ่ะงุ่มข้าวเดียวงุ่มน้อยเดียว
เอาเลย เอาหมดแผงเลยเอาหมดแผงเลย
สู้ระบาย
ยกยกแล้วนี่ได้แล้ว
เอาละครับตอนนี้
อย่างเขาไข่กว่าเนาะ
โอ้โหเมนูย่างของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อย
นี่ครับ
เชฟปุ๊ว่าไงครับ
ย่างแล้วนี่คือเมนูย่างนะ
โอ้ย่างเนี่ยน่ากินจังเลย
รีบกินซะมันอร่อย เอาเปลือกมันออก
เดี๋ยวข้าวเดียวก็สุกเลย
โคตรอร่อยเลยครับกินสดๆจากฟาร์ม
จากฟาร์มเลยเนี่ยเอาขึ้นมากินเลยเนี่ย
ยังดินดินนี่ซ้ำนี่กำลังพอดีนี่
เอากิน
พี่บัวพี่บัว
ต้องอย่างนี้
ของแซ่บ
มันลวกมันต้องเอาลวกต้องได้หวาน
ผมเอง <laughs> ยังซี่
กินได้แล้วครับกินนะ
โอ้
ไป
ต้องแบบว่าแค่
สด
จริงเนาะพี่เนาะ
มาเร็วมาเร็ว
ขอบคุณพี่เก่งด้วยนะครับผมเจ้าของบ่อนะครับ
ถ้าอยู่ในตู้กระจกที่เบอร์ทองบอกเลย
ต้องกินแบบ ไม่ต้องกินดู ได้ดูความหวานของมัน
นั่นแหละ
ให้ตายที่จะขาปลามันจะเป็นยังไง
มาชิมดูสิ
โอ้ มาสักวันเลยเดียว
ตาที่ฉันเหรอ
ปูนาใช่ไหมนั่น
ใช่ฉันแพ้อาหารทะเลด้วยและฉันเคยกินแต่ปลาปูรัดก้า และปูตัวนี้ฉัน
มันรับหรือมั้ง
ไอ้คนปูได้มันหอยแครงพี่น้อง แต่มันกินยากนะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ
โมมเลย
ครับนี่นะครับเอาบรรยากาศ นะครับเอาบรรยากาศการจับหอยแครงเนาะที่จับหอยแครงบ่อหอยแครง ที่ทำไปขายนี่ก็ มีตัวใหญ่ครับจะกินพร้อมหวานเจี๊ยบ
<coughs> โอ้ย เอาเส้นหนาเราข้อแข็งอย่าไปจำน้ำมูเด้อ มือจับว่าเส้นหนาแล้วนั่น โอ้ย หนาเปื้อนหนาเปื้อนหนาเปื้อน หนาเปื้อน
มีเซ็ตไหม
สีขาวพร้อมนะใส่ชมพูแล้วมึงเอ้ย